อ่าลูกอ้ำอ้ำอ้ำนะคะอ้ำนะคะอ้ำ
โอ้ย
เดี๋ยวให้เขาชิมก่อนน้อยหนึ่งก่อนน้อยหนึ่งอ้ำก่อนอ้ำก่อนอร่อยนะคะอร่อยอร่อย อ้ำพี่พลอยเก่งอ่ะน้องเพชรต้องรอเพชรต้องรอผู้นี้เพราะว่าผู้นี้บ่กินเขาเด้
เอาลูกหลาน
ผู้นี้บ่กินเขา
เร็ว
อ่ะอ่ะอย่าอ่ะอ่ะอย่าอ้ำอ้ำเดี๋ยวก็สั่นย้ายบ่ให้ไปน้ำเนาะโอเคโอเค
เอาอ้ำ
ว้าย
เอาอ้ำ
ว้ายเอาอ้ำก่อนเดี๋ยวยายไม่ให้ไปเดี๋ยวยายไม่ให้ไป
ว้ายมือดำมือดำมือดำ
no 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 เดี๋ยวดูก่อนไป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 
ไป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 
นี่นี่นี่ยายจะพาไปดูไดโนเสาร์ยายจะขี่รถไปเลยไปไหม เออไปก็ต้อง
ซื้อยาวิตามิน
ไปก็ต้องกิน
ไปซื้อยาวิตามิน ไปเปลี่ยนนั่นไปเปลี่ยนนั่น
ซื้อไหนกล้องหมดไง
บ้าน
ก็กินรู้มือ แฟนคลับส่งมาให้เยอะแยะเลย
โอ้ยพี่พลอยอื่นแล้วพี่พลอย
นั่นไงยายเย้ กินแล้วคำหนึ่งเย
พลอย้ อ่ะพี่พลอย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  นะ
นั่นเย้เก่งจังเลย
จังเลย
อันมือไหมมือดำปื้อปื้ออยู่บ้านนี้
เอาจังเอาด้านล่าง
บ่ บ่อยฟังบ่เป็นแบบนั้น พอดำมือปื้อปึ๊บก็เลยบอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเอามาเซ็ตนานไอ้เว็บ <laughs> ตลาดค้าขายยังไง
อย่าสอบรถติ
โอ้น่ะเออเอาใส่ได้บาทนี่เออ
มาถ้ากันสอบรถติ
มันหลุด ว้า <laughs> ไว้หน้าดำ
ดำ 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 ดำดำดำ เจ็บประจัด
เอาเอาอ้ำอ้ำ อ้ำ
อ้าม
อ้ำโอ้ย
พี่พลอยได้สามคำแล้ว
อ่ะน้องเพชรอีกน้องเพชรอีกน้องเพชรเร็วเร็ว
เอาน้องเพชรน้องเพชร น้องเพชรคนเก่งน้องเพชรคนเก่ง
อ่ะ อ่ะหนึ่งสอง
ทำเด้
เอ้ ยเย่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 เย
เก่ง่เก่งเก่งเก่ง
เก่งจังเลย แม่รถจะออกแล้วรถจะออกแล้วตาช่วยเก็บของเก็บของช่วยตา เก็บของช่วยตาเลย นี่ข้างหลังนี่
เอาที่เรื่องสบายใจเลย
ที่ข้างหลังมีพลอยเนี่ยอันหนึ่ง ซ่อมรถให้ตาเรียบร้อยแล้ว นั่นอยู่ข้างหลัง ตาอยู่ข้างหลัง
เอาพี่พลอยพี่พลอยพี่พลอยอ้ำเอ้
อ้าม เก่ง
นี่ล่ะเอาน้องเพชรน้องเพชร
อ่ะน้องเพชรมาน้องเพชรอ้ามเม่
อ้ำ
เก่งจังเลย ต้องป้อนแบบนี้เฮา
น่า
เอาเอาไปให้ตาน้องเพชรเอาเครื่องมือไปให้ตาเก็บ
นั่นไง เอาเอาเอาพี่พลอยพี่พลอยอ้ำ
อ้าม
เก่งจังเลย เอาน้องเพชรน้องเพชรน้องเพชร
ฮะ
เก่ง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  มีแต่คนเก่งเก่ง
ถอยนะครับตอนนี้รถจะออกแล้วนะครับรถจะออกแล้วนะครับ
รถจะไปไหนรถจะไปไหน
ร้านค้าก็มีตาซื้อเลย
ปีกรถจะไปบ้านอุ้ยแล้วปีกเอาคืน
รถจะไปกรุงเทพแล้ว
แจมอไซค์เขาเล่นอยู่ใต้เตียงยาย
ปิ๊กเลย
อ่า เอาดีๆนะ ทำไม อ่าไปไป เอาอีหลายู่ขาย่างขึ้นในตาไป
ไปไงไปไง
เอายู่ยู่ยู่ขึ้นไป
อ้าว ไปล่ะลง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 
บ่ลงอายุหันละยุหันละรอเอา โอเค
ลงโอ้ยลง